เอาไงกับมันดี โอ้เยอะจริงเว้ยเฮ้ย ตาจิบเราอยู่ข้างหน้านี่เองโดนสกัดก่อน เห็นยัง แตกยังวะ ไม่รู้ ขึ้นมา เห็นยัง อะไรวะ สะดุดอะไรวะ สะดุดทีเดียวหายนี่ไง ยังแปะเลย โดนดิ โดนดิ อัดใหญ่เลยนะ โอ้โห เบาหวิว เดี๋ยวค่อยตัก ลอมเหนื่อยแป๊บหนึ่ง ถ้าตักหางรวบหลุดเลยนะ จะหลุดแล้ว เดี๋ยว ต้องอ้อมไปด้านหลัง มาพี่ตักเอง ว้ายจะหลุด โอ้ย เรียบร้อย แม่งอยู่มาได้ไงวะ ขอครีมพี่หน่อย กดเบ็ดก่อน คัน ElektraNouvoPRO นะครับ 10-20 สาย PE อะตอม ถัก8 30 ปอนด์นะ ง่ายๆเลยนะเนี่ย โอ้คอกชะโดนะครับ โอเค ตัวไม่โตนะ3 โล 4 โลประมาณนี้นะ เขื่อนแม่งัดนะฮะ สวยๆเลย อุปกรณ์ที่ใช้นะครับก็จะเป็น คัน ElektraNouvoPRO นะครับ 10-20 นะลอก Shimano Conquest 101 นะครับ ใส่สาย V อะตอมถัก8 30 ปอนด์นะครับกิฟคาบุกินะครับเบอร์1นะ ที่ใช้นะ โอเคเหยื่อของดอนเคซี่นะครับ ข้อแม่งลอยตัวมันเป็นอะไร คือลอยตัวกัดเลย แบบปันเป็ดผ่านปั๊บปั๊มเลย ตัวไม่ใหญ่นะ มาใกล้นะ นิ่งละ โอ้เดี๋ยวแม่งแดกปักควายอีกแล้วแน่เลย อยู่ดิ งับอย่างนี้เหรอ ปลาจิบนะฮะปลาจิบนะฮะ เรียบร้อยไม่ต้องคุย เต็มคาบอมหมี แม่งอมบัตเบดเข้าไปเลยอะ มันแดกได้ยังไงวะ โอ้ยังโหด ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวพี่ยกเลย กลืนบัตเบดเข้าไปเลยอะทุกคน ดูดิ จิบนะเขื่อนแม่งัดนะ จิบไหนได้เรื่อง ElektraNouvoPRO นะครับ10-20นะครับสาย PE อะตอม อัก8นะครับ30ปอนด์นะกิฟคาบุกิเบอร์1เองนะฮะเอาอยู่นะอ้าวหิ้วขึ้นเรือโอ้โหไซส์ประมาณ2โลได้2โล3โลได้เนาะ2โล โอ้ยโอ้ยลอกกูเป็นร้อยไปแล้ว กิน buzzbait เข้าไปเต็มคาบเลยนะทุกคน เนี่ยดูดิ เธอหมอยV1ทำงาน โอ้โห กัดสนั่นกัดระเบิด ดูนะฮะ โอ้โห แน่นอน หมอยอยู่ในคอครับ โอเคโอ้ย โอเคนะครับก็เป็นอีกตัวนะ ที่ กัดเหยื่อ จากค่ายเรานะครับ จิบนะตัวนี้โอ้โหไซส์ประมาณโล2โลได้นะครับ กัดคือมอย buzzbait นะครับ BlackFin นะ25 กรัม คือนี่ครับ งัดอย่างเดียวนะคัน ElektraNouvoPRO นะครับ10-20 สาย VE อะตอม30 ปอนด์นะ กิฟเบอร์1คาบุกิ โอ้ย โอเคนะครับ โอเคนะครับ ขึ้นฝั่งแล้ว ผลประกอบการวันนี้นะ คันที่ใช้ ElektraNouvoPRO นะครับ 10-20 นะ สาย PE อะตอมถัก 8 30 ปอนด์นะ กิฟคาบุกิเบอร์1นะ ดูผลงานกันนะครับผม โอ้โห นี่แหละครับ 7 โลตัวหนึ่ง นอกนั้นก็ 2-3 โลนะทั้งปลาจิบปลาสุ่มได้หมดนะครับ คอก3โอเค ก็ฝากผลงานนะครับ ไว้ทางช่อง BlackFin นะครับ ฝากผลงานอุปกรณ์ตกปลา สายและคันและเหยื่อและอุปกรณ์ทุกชนิดนะครับ ที่ใช้ตกปลา โอเค ไปพบกันใหม่ทริปหน้าครับ